ไอ้แจ๊ดเอ้ยมึงได้ของดีไปนะเนี่ย โอ้ สวยมากเลยลูก
เหรอคะพี่
แล้วอีแหม่มเป็นไงอีแหม่มไม่ดีใช่ไหมมันกระด้างกระเดือก
พี่แหม่มเขาเป็นเงาพี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เป็นเงาหรอกมันสลัดไม่หลุดมันสลัดไม่หลุด เออพวกเรามันจริงๆอะตลกที่เจ้าชู้มันมีไม่กี่คนไอ้แจ๊ดนี่ไม่ใช่ละ
แล้วใครอะคะพี่
สีสีนี่
เลิกแล้วเลิกพร้อมพ่อมึงพ่อตายกูเลิกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย น้องเด็กวิทวาวะเนี่ย ฮะ เด็กวิทวาเปล่า
ใช่
เห็นพี่ไหมไม่ทักวะ
สวัสดีค่ะพี่
ดีครับ
เฮ้ยแม่งหวัดดีปลอมว่ะพี่
ปลอมเหรอ
มันปลอม
ปลอมไม่จริงใจแต่เหม็นจริงใช่ไหม
จริง
เป็นง่อยกันเหรอ
ไอ้เพิ่นบอกกะวายเตี้ย
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
ผมไม่ได้สั่ง
จริงใจ
แหนมเหนิมผมไม่ได้สั่งนะครับ
ใคร
โอ้ย มันดูถูกมันดูถูก
จะโกนหาพ่อมึงเหรอ
กลัวไม่น่ากลัวไง
ตา
ก็กลัวไม่น่ากลัวกลัวไม่เคารพไงเราต้องโหดก่อนไง
รู้เลยเออเดี๋ยวกูโหดเอง
ผมจัดการเอง
เออไปจัดการซะ
พวกโตบ่ พวกโตบ่มีสัมมาคารวะเลยนะ
จัดไป
รุ่นพี่มาฮอดเนี่ยแทนที่สิลูกให้รุ่นพี่นั่ง ลูกสิ ลูกพี่แม่งมันท้าทายว่ะโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจะยึดแนวปากใช่ไหม จะได้อำไปตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอเคลูกพี่
อำไม่ได้
ท้าทายว่ะเฮ้ย
คุณเป็นคนจังหวัดอะไรอะคะ
ผมเป็นคนอุบล
วารินสำราบบ่
แมนครับแมนแมน
ไอ้น้องน้อง
ครับ
หยิบช้อนส้อมทำไม
ไม่ค่อยชอบอ่ะ
ไม่ชอบอะไรน้องไม่ชอบอะไรนี่พี่รุ่นพี่
พี่จะบอกอะไรน้องเลยนะ
เออ
น้องโตขึ้นมีครอบครัวเมื่อไหร่นะพี่ทำนายออกเลยผัวน้องแอบไปมีเมียน้อยแน่
ส่วนมากไปที่ไหนวะ
อุบลถึงน้องจะทำงานมีเงินแค่ไหนก็ยังผัวก็ขโมยเงิน
รู้ออกเลยดูหน้า
ออกเลยก็เขาไม่ฟังรุ่นพี่ไม่เคารพรุ่นพี่
ดื้อเด็กมันรั้นน่ะ
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยถ้าสมมติเขามีอะไรกับน้องนะไม่เกินห้าวิหรอกเสร็จ
เพราะอะไรวะ
ก็เขาไม่อยากเอา มันออกอากาศได้ไหมวะ มันออกอากาศ
กูก็อยู่กันมาตั้งนานกูก็ไม่กล้าเล่นอย่างนี้เลยนะ
มันออกไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
แล้วแจงรู้ได้ไงว่ามันคนอุบล
คนนี้นะนับหนึ่งไม่ถึงแปดหรอก
นับยังไงนับไม่ถึงแปด
ลองนับแปดให้ตรงดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดแต่ก่อนแล้วอ่ะพอลงแปดปุ๊บมึงก็ใช้ภาษาอังกฤษช่วยดิ
ได้พี่ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ็ด
เอกไปว่าอะไร
ไข่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอกไข่ครับผม
ตั้งใจเรียนตั้งใจเชื่อพี่ไม่อย่างนั้นนะถ้าน้องดื้อกับรุ่นพี่นี่เห็นไหมต้องมาขายมะม่วงแบบนี้ได้วันเท่าไหร่แปดหมื่นแปดหมื่น มีรถเหลือให้พี่สักคันไหม
พี่กลับมากลับมาก่อน
วันละแปดหมื่นไอ้ต้าเล่นแชร์ตั้งหลายเดือนดอกยังไม่ได้เป็นแปดหมื่น
ไอ้น้องเอาจริงๆเบาๆกับเขาหน่อย
นั่นอะไรโอ้ย
มึงจะเป่าทำไมนะ
โอ้ยโอ้ย
เขาต้องการกินร้อนๆเดี๋ยวมันก็เย็นหมดเลยบ้า
มึงเก็บกดใจมันแล้วมาลงที่กูอะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.